การเลื่อนขนานส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้ได้ส่วนของเส้นตรง A prime B prime ที่มีระยะทิศทางการเลื่อนขนานที่เลื่อนไปทางซ้ายตามแนวแกน x สอง หน่วย และเลื่อนลงตามแนวแกน y สี่ หน่วยนะคะ ที่จุด A เราจะทำการเลื่อนขนาน เราก็เลื่อนจุด A ไปทางซ้ายมือตามแนวแกน x สอง หน่วยนะคะ และเลื่อนลงตามแนวแกน y สี่ หน่วยนะคะ เราจะได้จุด A prime ที่จุดพิกัดฉาก สี่ ลบ สอง ที่จุด B เราก็เลื่อนจุดไปทางซ้ายมือตามแนวแกน x สอง หน่วยนะคะ และเลื่อนลงตามแนวแกน y สี่ หน่วยนะคะ เราจะได้จุด B prime ที่จุดพิกัดฉาก หนึ่ง ลบ สาม หลังจากนั้นให้ลากเส้นตรงเชื่อมจุด A prime และ B prime เราจะได้ส่วนของเส้นตรง A prime B prime ที่มีระยะทิศทางการเลื่อนขนาน ที่เลื่อนไปทางซ้ายตามแนวแกน x สอง หน่วย และเลื่อนลงตามแนวแกน y สี่ หน่วยนะคะ